สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะไปเล่น skin ลูกซอง อันเนี้ยเวลเจ็ดอันเนี้ยเขาเรียกว่า skin ลูกซองอะไรอะ มังกรหรือเปล่า น่าจะใช่นะผมก็ จะเล่น skin นี้ไต่ rank Grand นะครับแล้วก็จะดูกันนะว่า skin นี้ ยังใช้ได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับในปัจจุบัน ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ เพจ เค ดับเบิลยู Shop เอ็กซ์ ทู เพจซื้อขาย ไอ ดี Free Fire รับซื้อ ไอ ดี Free Fire ราคาร้อนขาย ไอ ดี Free Fire ราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันเลยนะครับ มีหมดเลยนะครับ ไอ ดี สายของ rare สายนักแข่งสายไฮไลท์ ที่สำคัญนะครับมีบริการหลังการขายด้วยนะปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะ ไอ ดี ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วถ้าใครอยากเติมเกมนะครับผมก็แนะนำเว็บ Lynse เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายเกมให้เราเลือกเติมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Ragnarok Genshin Impact Free Fire Valorant อาร์ โอ วี ก็มีนะครับ ส่วน Free Fire ก็เติมง่ายมากเลยนะครับใช้แค่ ยู ไอ ดี นะครับ แล้วแต่ละโปรโมชั่นนะครับก็จะเขียนบอกไว้เลยนะว่าเราประหยัดไปกี่บาทได้โบนัสเพชรกี่เพชรนะครับ เวลาจะเติมนะครับก็ให้เราใส่ ยู ไอ ดี ของตัวเองลงไปตรงนี้เลยนะ เติมถูกเติมง่ายปลอดภัยไม่โดน refund นะครับ ถ้าใครสนใจเพจซื้อรหัส Free Fire กับเว็บเติมเกมนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับขอบคุณครับ มาครับทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ถ้าเราจะเล่นลูกซองเราต้องลงวงฟ้าใช่ไหมลูกซองถึงจะเยอะ แล้วเกาะแก้วด้วยไง เมืองไม่เคยลงด้วยเกาะแก้ว ไม่เป็นไรครับ สัก หกร้อยกว่าเมตร ไป สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครเข้ามาดูใหม่นะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะ ในคลิปหน้าจะลงคลิปสกาไททันนะครับ เพิ่งกลับเข้ามาในเกมเลย เอากลับมาแล้วนะสกาไททันในคลิปหน้าก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ แต่ว่าทำไมเกาะแก้วมันไม่มีคนเลยนี่ โหง่วงหนักกว่าเดิมดูผม วันนี้ยิ่งง่วงๆอยู่ด้วยนะ ถ้าคลิปนี้ผม ดูง่วงๆยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ โอ้ยมีคน ไม่โดนหัว ไม่เป็นไรเอาตัวไปก่อน เอาดาวไปก่อนนะต้นเกม เหมือนเจอซองยาวว่ะสวย มาเขาไปไหนแล้ว โอเคบนบ้านนะ หนักผมด้วย ไปครับขึ้นเลย เขาอยู่มุมห้องเอาเขาโดดทำไมอ่ะ ปึ๊บ ตามครับ โหเม็ดเดียวเลย โกงจัด โคตรใช่ skin นี้ หลอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นเขาไม่มีเลือดนะ ศัตรูไม่มีเลือด เฮ้ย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 เห็นผมหรือเปล่า ไม่เห็นนะ หนาฟอร์มตกเลยเห็นปะพอง่วงปุ๊บฟอร์มตก ปกติถ้าปืนเม็ดเดียวนี่ผมให้เม็ดเดียวเลยนะ คือให้ไม่เยอะ เจ็บมาก อ้าว ทำไมใต้วอลเงี้ย เสียงเขาหาย หายครับไม่น่าเลย ไม่น่าปล่อยหลุดรอดสายตาเลย เออผมเห็นแล้ว แล้ววิ่งโล่งๆให้เห็นอย่างนี้ วิ่งโล่งๆให้เห็นอย่างนี้ เกี่ยวขึ้นบ้านนะ ขึ้นบ้านดักห้องแรก เอ๊บหมุนก่อน ผมบอกเลยว่าโคตรใช่ skin เนี้ย ตาย วิ่งหนีหรอเฮ้ยมีคนนึงนะครับ ผมจะแกล้งทำเป็นไม่เห็นเขาแกล้งเก็บของไม่รู้เรื่อง ยิงเรียกก่อน ผมยิงเรียกละ นี่ไง <laughs> เป็นไปตามแผน ผมเห็นตัวไกลมีอยู่นะเมื่อกี้นี้ ตัวไกลมีหนึ่งตัวนะครับ นั่นไงผมเห็นแล้วบนบ้าน โหหรือเปล่า ครับ นั่นน่ะ เจ็บนะเพื่อน เฮ้ย มีกี่ตัวเนี่ย ตาย โหใช่วะทุกคน skin นี้ โคตรแรง ทั้งแรงทั้งลั่นเร็วเพราะว่าศัตรูเลือดเหลือน้อยเลยแรง นะครับขี่รถเปิดล่าเลยผม ทำไมมันง่วงแบบนี้ ทำไมเราถึงง่วงขนาดนี้กัน อ่ะผมเปิดล่าแล้วไปนู่นเลยโหไกลจัด มาไกลโพดไม่เป็นไร เราไปได้ทุกที่ครับเพราะเรามีกระบะซิ่ง โหโพไม่มีคน เฮ้ยเข้ามาใกล้แล้วเข้ามาใกล้ ได้เลยแบบนี้ได้เลยมาใกล้ๆแบบนี้ เขาขับรถเหรอทำไมมาเร็วจังชัวร์ ผมว่าใช่ มาดิ เฮ้ย ไม่ไม่ดีละ ไปก่อนครับ เอาเพื่อนเจ็บป่ะน่ะ ผมไม่รีบนะผมรอดักตัวนี้ก่อน เอางั้นระเบิดทำไมเพื่อน เรามานี่แหละครับเรามานี่แล้วครับ ผมว่าแล้ว ไม่เสียแรงที่ดักเอาคนนี้ยังไม่เจาะไอวอลนั่นน่ะ โดนนั่นแหละเพื่อน โดนนั่นแหละโดนนั่นแหละ ตาย มาดิ โหทุกคนใช่ว่ะ skin นี้ ใช่ เฮ้ยฟาร์มาสอยากเล่นอ่ะ แต่ว่าน่าจะลากหัวไม่คมนะ สำหรับฟาร์มาส เฮ้ย เอ ซี ดีกว่า สวยไปครับเปิดล่าต่อ เฮ้ยกระบะจะพังไม่เอา กระบะคันนี้ไม่ซิ่งเลย คนเหลือร้อยนะ โอ้ยพูดไม่ชัดอีกแล้ว พูดลิ้นมั่วอีกแล้ว คนเหลือน้อยแล้วนะครับเหลือสิบแปดคน เพิ่งหกคิวเองผม จะยิงทันไหมเนี่ย เปิดล่า แล้วก็กระสุนซอง มา นี่ไงแล้วมันที่โล่งด้วยไง ไปดีกว่าเราเราไม่เล่นนะที่โล่งเอ้ยรถไม่ไปรถไม่ไปรถเป็นตะคริวปะเนี่ย รถเป็นไรอ่ะ มีกี่ตัวเนี่ย เห็นผมหรือเปล่า มีกี่คนวะน่ะสองคนใช่ไหม เฮ้ย ดาวหนึ่ง ขอสูตรก่อน เจ็บมาก ตายมาดิ เกือบร่วงผม ถือว่ายังได้อยู่ โอ้วันนี้ปืนไกลไม่คมเลยผมยิงไม่คมเลยปืนไกล ง่วงอ่ะสายตามันเบลอไงแล้วระยะไกลเราจะมองไม่เห็นนะ เฮ้ยหรือว่าปกติไม่คมอยู่แล้ว น่าจะไม่คมอยู่แล้วมากกว่า อันนี้อ้างแล้วน่าจะไม่คมอยู่แล้วนะ ผมให้เดาเลยนะว่าเกมเนี้ยผมต้องที่หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคนยิงหลังมาแล้วข้างหน้ามีคนด้วย สกาสามนั่นที่ยิงมาเนี่ยยิง ถ้าโดนยิงคือเจ็บจัดอะ มีคนกับเรานะ เราไม่อยากรีบเล่นครับ เขามีตัวโค้บไม่โผล่ไปดีกว่า เจ็บนะ ผมว่าน่าจะเพื่อนเขาอะที่ยิงบนเขาสกาเมื่อกี้เนี่ยนั่นไง ผมเห็นแล้วนะ อยู่หิน กะแล้ว เฮ้ยเจ็บจัด เจ็บเจ็บอย่างนี้ เจ็บเจ็บอย่างนี้หลังยิงมาด้วย หลังมาได้ยังไงเนี่ย โอ้โหหลังมาเฉยเลยผม มาไงครับเนี่ย โอ้ย เกือบพัง เจ็บมาก โดนระเบิดด้วยเรา ดาวหนึ่งโอ้ยหลัง โดนหลังยิงกันนะเพื่อน โอ้โห ยิงทุกคนยกเว้นศัตรู ข้างหลัง ยิงผมมาดูดิทุกคน โคตรไม่ยุติธรรม ดูเล่นดิผมไม่เล่นด้วยแล้วเล่นหนี โอ้โหแล้วไม่ตายด้วย โอ้โหสุดยอด สุดยอดตาย อึดเหลือเกิน โหแล้วข้างหน้าผมมีคนเพียบเลย ผมต้องไปแล้วป่ะทุกคน ไปแล้วโอ้โห สวย สวย สวยเลย ครับ อะไรวะในเกมนี้ชุลมุนจัด ถือว่ามั่วครับถือว่ามั่วได้อยู่ ถือว่าใช้ได้ ดาว มาดิ ผมง่วงเฉยๆผมง่วงเฉยๆสมองมันเลยเต้ผมง่วงเฉยๆจริงๆอยากเข้าวงต่อไม่อยากกลัวขอบวงเลย ไม่ชัวร์นะ นี่ขึ้นเนินบนดีกว่า เฮ้ยมีคนหน้าเลย โหหลังยิง โอ้โห ผมโดนหลังยิง <laughs> ผมโดนหลังยิง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอแก้มือเกมสองต้องมีแก้มือเกมสองแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้อยากแก้มือเลยโอ้โหจบที่เจ็ดแต่โดนหลังยิงอ่ะ ไม่ได้อยากแก้มือนะ ไปครับทุกคนต่อเกมสองนะ มาครับทุกคนมาแก้มือเกมที่สองกันนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไอ้ผมง่วงจริงว่ะ <laughs> โอ้แล้ววงฟ้าหมู่บ้านริมน้ำด้วย ไกลด้วยอ่ะไปไม่ถึงนะผมว่า เดี๋ยวลงตามสักตี้หนึ่งดีกว่ามันไกลเกินอ่ะริมน้ำ เฮ้ย ตามมานี้ก็ได้ตามสองคนนี้นะครับ ทุกคนคลิปนี้ผมดูพูดง่วงๆไหมอ่ะยังไงก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะเฮ้ยแต่ง่วงจริง <laughs> มีคนนะ ผมลงบ้านกลางได้อยู่ เฮ้ย ลงบ้านฟาร์มดีกว่า บ้านแตกสองตัวนะครับ แล้วก็ทางโรงพยาบาลอีกสองตัวนะ เชฟ เอ็ม สิบสี่ เอามาทำไม วิวก็ไม่ให้ มีคนมา เฮ้ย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  ใครมา มาได้ไงเนี่ย นั่นนะ ดาว ผมซุ่มเงียบได้ไงประเด็นอะ นั่งแบบเงียบเลยอะ เฮ้ย นี่ใครอะ มีปืนอะไรดีๆไหม ดาว มาว่ะ เหมือนจะโทรก้อนนะเมื่อกี้นี้ แต่ไม่ใช่ซองยาวดิ เฮ้ย คือผมกระตุกกระตุกอะทุกคน ท่าทางไม่ดีแล้วอย่างงี้ เดี๋ยวข้ามมาคลิปที่แล้วแน่เลยผมว่า ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นผมไม่เห็นผม ไม่เห็นแบบนี้ ไม่เห็นแบบนี้ก็ ซองยาว หมุนก่อน ปึ๊บ เฮ้ย หัวไอ้วอไกล เกือบร่วงผม เขาชุบเพื่อนเหรอ ดาวเหมือนเดิม เฮ้ย ทำไมไอ้วอเป็นอย่างไงวะ อ๋อยังได้อยู่ เฮ้ย แป๊บนึง ผมเช็ดจอแป๊บ จอหล่อนเหรอวะ เป็นไรเนี่ย ทำไมไอ้วอเป็นอย่างนั้น ผมรู้สึกว่าตั้งมันแปลกๆอะ จอมัน หลอนๆอะ ทิชชู่อยู่ไหน เช็ดแป๊บนึง ผมว่าไม่ไม่จอก็ผมอะช็อตเนี้ยที่หลอนอะ มีอยู่สองอย่าง เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรเมื่อกี้นี้ เสียงใครมาชึกกระชึกกระจักอะไรแถวนี้ มา อ้าว เกมนี้ผมไม่ได้เอานกมาเหรอ อ้าว กลางโคโน่อย่างนี้ สวยสิครับผม ปาไปก่อน เจ็บ โอ้โห เจ็บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ผมบอกเลยว่าเจ็บจัด นี่ดิ โคตรใช่ สกินนี้ให้เม็ดเดียว ผมก็ว่าอยู่ใครมากระชิกกระชักอะไรแถวนี้ โอ้ย โอ้ย วาย สองโตเลย ผมกำระเบิดก่อน เขาน่าจะต้องมาชาร์จแหละ เอ๊ะ ไม่มาชาร์จเหรอ เราจะเล่นติ่มไม่ได้นะดันดันไปปาระเบิด ขวามือมาหนึ่งนะ ผมผมถือกองไฟก่อนก็แล้วกัน ทำการระเบิดถือกองไฟไปดีกว่า ยังไม่ดาว ดาว เฮ้ย มาแล้วผมไม่ได้ยินเสียงว่ะ เสียงไอ้นี่ดัง เสียงระเบิดทำลายไอ้วอลดังมาก เกือบยังได้อยู่นะ ขอฮิวด้วยแป๊บนึง ว้าวง่วง <laughs> ง่วงจริงอะไรจริง ฮ่าย เอ้ย น่าจะเปิดล่าผม เฮ้ย ไม่เป็นไร มันต้องเปิดล่าแล้วจังหวะนี้ มีคนเจ็บแบดรอปนะครับ ขอสองคนได้ไหมอ่ะ เฮ้ย พังดูก่อน สวย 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 ถือว่าตามแผน กี่โตเนี่ย น่าจะโตเดียวผมว่า กำ โอ้โห เจ็บจัด โอ้ยโอ้ย โอ้โห สไลด์ แล้วไม่ดาวด้วย ผม ผมจะดาวเอง ขอฮิวด้วยก่อนนะพี่ อย่าเพิ่งยิงนะ ขอฮิวด้วยก่อนนะครับ โอ้โห โดนยิงขาว่ะผม ทุกคนครับ คลิปนี้ผมขอ ผม ผมขอตัวก่อนจริงๆนะ ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกซองเวอร์เจ็ด เดี๋ยวสรุปให้ท้ายคลิป อันนี้ไม่ชิ่งยังไม่ชิ่ง ก็คือสำหรับผมนะ ผมว่า ยังไงซองส้มก็ โนหนึ่งสำหรับผมอยู่ดี skin นี้ถามว่าดีไหม ผมว่าดีนะ แต่ลั่นช้า เฮ้ย ไม่ใช่ลั่นช้า มันชักแม็กช้า ผมชอบอะไรที่มันเร็วๆไง เนี่ย ยังไงซองส้มก็โนหนึ่งอยู่ดี สำหรับผม skin นี้ใช่สุด โนหนึ่งสุด แล้วสำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะน้อยให้เต็มอิ่ม แล้วก็มาทำคลิปสกาไททันให้คนดูดูนะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าสกาไททัน โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละทุกคน ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่ดูจนจบครับ ขอโทษด้วยนะ ขอโทษจริงๆที่คลิปนี้ ไม่ได้ให้หนึ่ง ขอโทษครับ ไปแล้วเด้อ